เป็นเวินคนหนึ่งว่า
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้ตัวกันเนี่ย
ค่ะ
พอเขาคำนวณเลขถึกแท้ๆนี่ไม่รอด
อืม นี่ไม่รอดแล้วมาพอมันนี่
จะบอกผิดไปทั้งหมดนี่ไม่รอด
เตรียมอาวุธไว้เลยเนาะพ่อตาเนาะเตรียมขายเข่าเล่นบ่
พวกนี้ก็ไปบอกคน
เออ
คันที่บ้านพอถือเขาดีใจด้วย
ค่ะ
เกิดมาจะมาตัวคนต่อมไม่แน่ว
ค่ะ
แล้วมา ห่วย
<laughs> เอ้า ไก่จังว่าได้มาขอตัวดีตัวเด็ดจะรู้ว่ามาเอาแนวทาง
ถ้าไม่มีปัญหาในการยกไม่ต้องบอก
งวดนี้นี่คำนวณแล้วมีความมั่นใจ
นั่นแหละ มัน
หลังจากคำนวณแล้วนี่ก็ฝันดี
ก็เกี่ยวไป
เหรอแม่นวะเนาะ แต่เอาเป็นทางการแล้วได้บัดนี้พ่อ
ตั้งแต่แล้ว
เอาแต่เป็นทางการแล้วบัดนี้แต่ผัดคำนวณเลขแล้วนี่
มีแต่เดียวกับเดียวมีแต่เดียวกับเดียว
มีแต่ บ่
ที่ไว้
มันใจเลยอยู่บ่ได้เลยงวดนี้ต้องถึก แตกล่างแตกบนบ่งวดนี้มั่นใจ
ต้องมาบอกแล้ว
ฮะ
ต้องบอกแล้ว
ใช่บ่ล่ะ
ต้องมาบอกแล้ว
ฮะ
ต้องบอกต้องมาบอกแล้วเนี่ย
บ่
ต้องมาบอกไปแล้วล่ะ
บ่
แต่บ่ต้องบอกครูมัน
บ่เดี๋ยวว่าครู
บ่บอกแกคู่ในบ่ตา
บ่บอกคนครูมันมันบอกมันก็ซ้ำมาบอกแล้ว จะบอกครูมันก็บ่หลายตัวเดียวกัน
อืม เลขหลังมานี่หลายขึ้นหน่อยเลขหลัง
มีหกคู่นี่แหละ
มีหกคู่
คันบอกตัวเดียวมันเป็นล่างเป็นบนไม่ได้ต้องบอกสองทั้งคู่ไป
อืม
ต้องชื่อบนข้างล่างแน่
ค่ะ
บางทีโลกที่ไหลก็มีเล็กที่ไหลก็มีเล็กที่ไหลก็ไม่หลาย
อืม อืม
แอบแกงมือ จัดการมันที่ละเมื่อเนี่ย
อืม
เล็กที่ไหลก็หลายตัวอยู่เด้
ค่ะ
มันที่ไหลมึงก็บอก
ค่ะ
ชอบไปแอบแฝงผู้นั้น
อืม
ชอบไปแอบแฝงผู้นี้มึงจัดการพ่อมึง
อ่าอ่า
เล็กที่ไหลน่ะ
อ่าอย่าไม่งวดนี้กะว่ากี่ร้อยไปทางไหนเขาดักเลยมันบ่พอ
ดักเลยมึงหนีไปใช่ไหม
อืมดักเอาเลยเนาะ
หักข้อมือแล้วแต่มันไปเจอป่าเขาจะของมา
อ่า อ่า
มีที่เรียบจริงที่นี่แหละ
อ่าหักใส่ของไว้เล่นบ่พอ
มันใจมากเมื่อนี้
มั่นใจมากเนาะ
แต่ว่าไม่ได้บอกมัน
อืมอืม
บอกไปคนนี้ไม่ได้เกี่ยวกัน
บ่
นอนจดซุยผู้เดียว
นอนตัวซุย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเนาะ
ถึงจังหวะ
เออนอนตัวซุยเลยบ่พอ เออ
ไม่อย่าง
อ่า
เอาไปรถ
อ่า
มันถึงตัวนั้นก็ต้องมันถึงที่นี่รัฐบาล
อืม
เปิดล็อกไปเลยครับบอกล็อกไปรถบ่อย่าง
อืม
บอกแล้วรอรถ
อืม
ถ้าไปนี่แหละ
อืม
ผู้ข้าจะบอกไปตลอดปีตลอดชาติ
อืม
นอกจากจิตใจป่าเลย
อืม
มันได้สูตรพิเศษมา
อืมได้งวดนี้สูตรพิเศษเล่นมาพอ อืม
สูตรพิเศษอาศัยอย่างนี้จ้ะ
อืม สูตรอัศจรรย์100 งวดยังก็ร้อยงวดไม่พลาด
เราความพลาดจะบอก
อืมอืม
การพลาดไม่มีพังหรอวะ
อืม ว้ามเตรียมใหม่ได้พี่น้องเตรียมใหม่เลย
มันนี่นวดไม่ได้มีบอก
<laughs> เพราะว่าบ่มันหาบ่เห็นบอกก็สิบ่ได้หนีบ
นี่รู้ไหมเนาะ
ค่ะ
<laughs> ทำนี่จ้ะที่ว่านี่ก็ละ ชอบ
คลิปนี้ไป อ่ะ
ถูกงวดด้วย
ล่างบนเนาะ
บ่ยัง
บนล่าง ค่ะมั่นใจนะพ่อเนาะ ค่ะ
มันคือหน่อยตัวจะเรียกว่าเนี่ย
อืม
สั่งมัน
เดียวเดียวไปเลยเนาะ
เดี๋ยว
ค่ะอ๋อ
มันก็บ่หลายตัวกว่านี้แน่ว่าซั่น
ค่ะ
ร้อยงวดบ่พลาด มีคนเฮ็ดได้อยู่บ่
ค่ะ เอา
ไปที่เรียกออกมา เฮ็ดชั่วจนฮอด ถือตลอด
ค่ะ
แต่ที่ไปหาซื้อมันออกมาแล้วเขียนจนเมีย ก็อยู่ผู้เดียวทั้งเจ้าของ
อ่า
คือเชื่อจังได๋
ต้องไปบอกประมาณสัก4 นาที
เดี๋ยวได้มั้ง
อืม
ซื้อตามจุดว่า
ซื้อตามจุดเนาะ
ซื้อตามจุด
ให้ซื้อตามจุดได้พี่น้องเด้อค่ะ
คือเก่าเดี๋ยวจะบอก
ค่ะทางช่องก็สิขอขอบคุณพ่อตาเด้อค่ะ ที่ให้ความรู้ใหม่ๆหลายๆอย่างเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็น
มื้อนี้แม่น
แม่น <laughs> ค่ะ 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 พี่น้องปองไปค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆจากตาทองสุขนะคะ พี่น้องเนาะมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะงวดวันที่16เนาะค่ะพฤษภาคมเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ2565นะคะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะ เลขหลักเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขหลักก็สิมี4มี8มี3มี2มี1มี5ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องไปเนาะค่ะที่แคปหน้าจอบ่เป็นก็เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะแอดซี อ่านช้าๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่า เดี๋ยวคุณแม่บางท่านเพิ่นอาจว่าแอดยาอ่านเร็วหลายแม่จดบ่ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเตรียมสมุดปากกาไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขหลักของพ่อตาทองสุขมื้อนี้เนาะค่ะก็ได้มีเลข6โตวค่ะพี่น้อง มี4มี8มี3มี2มี1มี5ค่ะเลข4นี่สิจุด3จุดเลข8บ่จุดเนาะค่ะพี่น้องเลข3จุด2จุด เลข2จุด3จุดเลข1จุด3จุดเลข5จุด2จุดค่ะพี่น้องสำหรับเลขหลักเนาะค่ะ มี4มี8มี3มี2มี1มี5ค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้สำหรับเลข จับคู่นะคะพี่น้องค่ะเลขจับคู่ของพ่อตาทองสุข มี40 46 47 20 26 27 10 16 17ค่ะพี่น้อง พ่อตาเน้นไปที่40 46 20เนาะค่ะเพิ่นวงกลมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ ที่เพิ่นลงมานี่พ่อแม่พี่น้องมักเป็นตัวใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแต่ว่าเลขของเพิ่นทั้งหมดทั้งมวลก็สิมีจักคู่นี่พี่น้องนับกัน เก้าคู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะจับคู่เนาะค่ะพี่น้องมีเก้าคู่ด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแอดสิทวนอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้องเด้อมี40 46 47 20 26 27 10 16 17ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วบาดนี้ เลขวงกลมก็สิมีแต่40 46 20นะคะที่เพิ่นวงกลมจุดหลายจุดหน่อยพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะอันเครื่องไม้ คูณสองคูณนี่อาจสิเป็นตัวเน้นหรือตัวรองเนาะค่ะพี่น้องก็บ่แน่ใจคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาจ่าเพิ่นก็เฮ็ดมาแบบสี่เนาะค่ะแอดก็อ่านไปแบบสี่เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยลงทุนเด้อพี่น้องเด้อค่ะ บัดนี้เลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะมี0มี6มี7มี9เลขบ่มานำกันนี่จุด0 3จุด6 3จุด7 3จุด9บ่จุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะระวังมันโดดข้ามหัวไปหาเลขหลักเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่คุ้นเคยกับเลขพ่อตาทองสุขแล้วเนี่ยอาจสิจับทางถึกเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวกันนี่มี3คู่เนาะค่ะพี่น้อง ตัวกันมี3คู่มี12 14 67ตัวกันนี่วงกลมเบิดคู่อันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิดคู่หาง3หางเนาะค่ะตัวกัน12 4 14 67ค่ะพี่น้องตัวกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องมัก ชอบก็ลองลงทุนเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ งวดที่แล้วเขาแต่เลขหลัก ตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้สิเขาจักตัวสิเขาล่างเขาบนบ่เฮาก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเขาเลขหลักหนึ่งตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้องวดนี้ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทวนอีกรอบนะคะพี่น้องคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่า FC ที่จดบ่ทันเนาะค่ะ เลขหลักมี4มี8มี3มี2มี1มี5ค่ะพี่น้องค่ะ แล้ววันนี้เลขจับคู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็สิมี40 46 47 20 26 27 10 16 17ค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้เลข เลขตัวเน้นตัววงกลมเนาะค่ะพี่น้องก็สิมี40มี46 20ค่ะพี่น้อง ค่ะ ตัวอื่นนี่ เพิ่นว่าจุดหลายมาหลายจุดหน่อยมาหน่อยก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางช่องก็เสนอไปจังซี่ค่ะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ถือพิษอย่าว่ากันเด้อค่ะ พี่น้องแนวทางแนวทางค่ะ พี่น้องค่ะจังไดก็เอาไปพิจารณาซอยกัน วันนี้เลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขไม่มาด้วยกันนี่ก็สิมี0มี6มี7มี9ค่ะพี่น้อง จุดซ้ำๆกันค่ะเลขไม่มาด้วยกันระวังมันกระโดดข้ามหัวไปหาทางพุ่นเด้อเลขหลักเด้อค่ะพี่น้องค่ะมันเคยโดดไปหาเลขหลักหลายเทื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนสิลงทุนพี่น้องก็ลองพิจารณาถ้ามันตรงกับความฝันเฮาหรือว่าตรงเฮามักก็ค่อยหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เนาะค่ะทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้าเฮาหยิบจับลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาก็สิพอได้ช่วยเหลือการกุศลนำเนาะค่ะบ่ถือเลขก็ทำบุญเนาะค่ะถือเลขก็ได้รางวัลใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าเลขเพิ่นมันมีหลายรางวัลเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังใดก็วิเคราะห์ก่อนลงทุนเนาะค่ะ บัดนี้โตกันนี่มี12 14 67ค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะตัวกันนี่เพิ่นวงกลมเบิดทั้ง3ตัวเด้อค่ะพี่น้องระหว่าง12 14 67นี่ คือวงกลุ่มซ้ำๆกันเนาะค่ะแสดงว่ามักซ้ำๆกันเด้อค่ะพี่น้องตัวกันเนาะค่ะตัวกันอาจสิเป็นพระเอกหรือว่าจังใดก็บ่จักเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ